ที่บริเวณชั้นล่างอาคารกองบัญชาการทัพเรือที่ 2 พลเรือโทสำเริงจันโสผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 พร้อมด้วยนางภาวินีจันโสประธานชมรมภริยาทหารเรือทัพเรือภาคที่ 2 นำกำลังพลและครอบครัวมารับฟังการแนะนำการสอนทำหน้ากากแบบปิดบังใบหน้าและป้องกันละอองน้ำลายเฟสชิลจากวิทยากรแบบง่ายๆเพื่อให้กำลังพลและครอบครัวสามารถทำใช้เองได้ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 พร้อมกันนั้นกำลังพลร่วมกันทำหน้ากากแบบปิดบังใบหน้าป้องกันละอองน้ำลายส่งให้กับโรงพยาบาลสงขลาจำนวน 500 ชิ้นเพื่อมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ไว้ใช้ป้องกันละอองน้ำลายในการพูดคุยกับผู้ป่วยอีกชั้นหนึ่งนอกจากหน้ากากอนามัยที่สวมใส่ตลอดเวลาอยู่แล้วสำหรับการทำหน้ากากแบบปิดบังใบหน้าและป้องกันละอองน้ำลายของทัพเรือภาคที่ 2 ในวันนี้นอกจากจะจัดวิทยากรมาแนะนำและสอนทำหน้ากากแล้วยังจัดหาวัตถุดิบในการทำหน้ากากมาให้อีกด้วยกำลังพลและครอบครัวเพียงนำอุปกรณ์และเครื่องมือตัดเย็บต่างๆมาเช่นกรรไกรคัตเตอร์ไม้บรรทัดมาร่วมจัดทำหน้ากากเท่านั้น